ฝึกรักกันดูก่อน before we fall in love.
พะพาย ถ้าเกิดฉันไม่ได้เป็นแฟนกับวาวา เธอจะเป็นแฟนฉันได้ไหม
ไม่ได้เรื่อง งบดุลที่เธอทำมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย ตัวหนังสือก็ตกตกหล่นหล่นคิดเลขก็ผิด ไม่มีความรอบคอบ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูจะ
ส่วนงานที่เหลือเนี่ยพี่ขอภายในอาทิตย์นี้นะ
พาย ได้เป็นพนักงานเต็มตัววันแรกเนี่ยเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่เฟย์ก็หนักๆนิดนึงอะพี่
หืมอย่างพายเนี่ยสบายอยู่แล้วทั้งฟิตทั้งเก่งเอาแล้วนี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังค่ะ ต้องเคลียร์พวกนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ
อืมงั้นพี่กลับก่อนนะสู้ๆจ้ะ
ค่ะ เฮ้ย มานั่งทำตรงนี้เนี่ย
กฎข้อที่สาม
เข้าบ้านมาต้องถอดรองเท้าและเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พอใจไหมคะคุณเจ้าของบ้าน
ยัง เธอต้องอ่านกฎให้ครบแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วย
ข้อสี่ห้ามเข้าไปในห้องส่วนตัวก่อนได้รับอนุญาต ไม่ต้องห่วง ฉันไม่เข้าไปห้องนายหรอก นายอะไรมาเข้าห้องฉันก็แล้วกัน
ข้อต่อไป
ข้อห้าต้องทำความสะอาดตามเวรที่จัดไว้ให้
ดังๆ
ข้อห้าต้องทำความสะอาดตามเวรที่จัดไว้ ข้อหกอยู่ในโซนใช้ร่วมกันห้ามเกินสามสิบนาที เฮ้ย โห ฉันเป็นผู้หญิงนะ ต้องมาร์กหน้าค่ะตัว มันไม่เกินไปหน่อยหรอ
งั้นเธอก็ใช้ได้หลังจากสี่ทุ่มจนถึงก่อนหกโมงเช้า มันเป็นเวลาพักผ่อนของฉัน แล้วก็ห้ามส่งเสียงรบกวนด้วย
ได้ งั้นเดี๋ยวหลังสี่ทุ่มแล้วฉันจะอาบน้ำให้ตัวเปื่อยไปเลย ข้อเจ็ดวางของในตู้เย็นในที่ที่กำหนดให้เท่านั้น
ชั้นบนจะเป็นของเธอ ชั้นล่างจะเป็นของฉัน ส่วนช่องฟรีซถ้าเกิดใครใช้ให้แปะชื่อไว้ ส่วนเรื่องซักผ้าก็รับผิดชอบกันเอง ตอนนี้ฉันคิดกฎได้เท่านี้ ถ้าคิดเพิ่มได้เมื่อไหร่ จะมาเขียนเพิ่ม แต่ถ้าเกิดเธอทำผิดกฎ เธอจะต้องโดนปรับ แต่ถ้าเกิดเธอทำผิดกฎเกินสามครั้ง เธอจะต้องย้ายออก
มีอะไรอีกไหม
มี พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยใช้ในกรณีที่ฉันอยากจะบอกอะไรเธอแต่ว่าไม่เจอหน้าฉันจะทิ้งโน้ตเอาไว้เธอก็เหมือนกัน ถ้ามีอะไรก็ทิ้งโน้ตไว้ได้
เจ้าค่ะคุณเจ้าของบ้าน